เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ โอเค Kutcha เข้าเซิร์ฟก่อนไหมอย่าเพิ่งพูด
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่คิดจะเปิดตัวอีกหน่อยเลย
เซกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือผมไอเจฟอสเตอร์แล้วก็ Kutcha CastingGame นะโหวันนี้เรา
อะเกกูไม่เกไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยด่าเอ้ยไอ้ด่านชนะชนะ
Kutcha Kutcha อ่ะ
เชี่ย
คนเต็มไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ไปหาด่านเฮ้ย
เล่นชัยนะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องใช้หน้าไอ้โคตรนานเลยไอ้ไอ้ใช้หน้ามึงอะไอ้
เอาอยู่รอรอมุมนี้ดีกว่า Kutcha
เออรอมุมนี้โอ้โหโอเวอร์เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮียนั่นมันด่านเก่าที่กูเล่นตะกี้ไม่ใช่เหรอวะ
โอโวโอโว โว โอเล่นเลยอ้าวชิบหายกูมาอยู่ไหน
เอา เอาผมผมก็อยู่กับคุณเนี่ย
นี่โอเคเอาเซิร์ฟไหนโอ
เฮ้ย เอาเราเอาเราเอาสีเราเอาสีเขียวไอ้เอาสีเขียว
โอเคนะฮะเป็นการแก้เคล็ดนะฮะ
ครับผมตะกี้
รอบแล้วก็อยู่ นะแก้เคล็ดหน่อย
ตะกี้น้องไอ้ลุยเดี่ยวครับผมสามารถเก็บได้สองเลยนะแต่ว่าก็อมเหรียญไปนะผมเนื่องจากแลกของนานเกินนะครับแลกของ
โดนยาวเสียบ นะจัดไปสองโดนหยับดาบดาบยาวเสียบนะฮะโอ้โหก็ล็อกจากเลยทีเดียว
ครับผม กรี๊ดเลยนะ
กรี๊ดเลย
โอเค
เสียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมินิเกมให้กูเล่นนี่หว่าไอ้ชึบชึบแม่ไอ้เป็นไง
เสียว
โอ้ยทำทำเซียนเหมือนเรียนมากูเก่งมาก โอ้ยไอ้มึงดูกูนี่กูนี่สุดยอดแล้วเชี่ยกูนี่ เอา
ตกทำไมอะเซียน
นะ โอเค
เซียน
รอครับผมรออีกสิบวิเนี่ย
ตก อ่า โอเค
อืม
ฮึบอ่า
นี่เดี๋ยวก่อนเวลาอัดคลิปนี่พวกกูนี่แบบ
ฮึบ
พวกเรานี่แบบว่ามันมันอยู่นิ่งๆไม่เป็นเลยใช่ไหมครับเนี่ยต้องแบบกระโดดไปกระโดดมาก่อน
นะมันเป็นเป็นมันเป็นเคล็ด
มันเป็นเคล็ด
รับวิชานะฮะโอเคเดี๋ยวเรา
โอ้เราก็เปิดตัวแบบนี้ทุกคลิป
บล็อก แรกรีบไปตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับผม
โอเคครับ
โอเค Kutcha Kutcha ไปรีบไปแลกแล้วก็ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นนารูโตะด้วยเว้ย
เชดมาโตะไอ้เหี้ย
เออผมเห็นนารูโตะด้วยอะ
หน้ากากหมาเปล่า
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คือคุณอย่าไปแย่เขาเดี๋ยวเขาเป็นจิ้งจอกเก้าหางแล้วเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาฆ่าคุณ
โอ้ยนะ
เออไอ้ไอ้
ใครว่า
อุซึมากินารูโตะตอนนี้ค้างเลยไอ้
<laughs>
แม่งไม่ได้เล่นแล้ว
ชิบหาย มันค้างเซิร์ฟหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ นารูโตะค้างคนเดียวไอ้
อ๋อ <laughs> คิดว่ามึงค้างตกใจ โอเคเดี๋ยวผมไปแลกบล็อก Kutcha ที่ไป
เอ้ยเอ้ยไอ้คุณคุณคุณรีบแลกเลยเพราะตอนนี้ผม บล็อกผมจะหมดละ
โอเคโอเค
มันไม่จ่ามันหมดแล้วเนี่ย
โอเคโอเคเร็ว รีบรีบไปรีบไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังฟังก่อนเลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฝั่งนี้แล้วกัน
นะ พยายามอยู่พยายามอยู่
โอเคเราเราแยกฝั่งไปแล้วกันนะฮะเราเราแยกฝั่งไม่ใช่เยาแยกฝั่งนะ
ฮะ เยาเยา
เยานะเราเยาเยาอยู่นะเยาเยา
เดี๋ยวผมต้องกระโดดไปเลยทีเดียวเฮ้ยบล็อกกูหมดกูลืม
ชิบหาย Kutcha มาฝั่งนี้ก่อนก็ได้มา
ไอ้บล็อก
อะ
บล็อกกูหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วที่สำคัญผมลืมคุมเตียงด้วย
อ้าวคุมเตียงไอ้เหี้ยแดกจะคุมยังเนี่ยเดี๋ยว
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่มาดงมาแดกยาคุมเลยเราเดี๋ยว เดี๋ยวตีด้วยส้นตีนเลย
อ่าขาชา
ไม่ได้เลย
อุ้ยสีแดงนะสีแดงนะตกไปมึงอะตกไปเออโอเค
ฮะตกแล้วเหรอ
โอเคสีแดงตกแล้วผมตีมันตกแล้ว
โอ้ยโหดโหดโหด
โอเค Kutcha เดี๋ยวผมกลับไปแลกดาบก่อนแป๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมแลกชุดก่อนเลย แล้วก็เอาดาบแรงๆหน่อย
เออเออ ชิบหายเฮ้ยแดงมาแดงมาแดงมา
ฮะแทงมาเหรอ
แดงมาแดงมา
โอ้โหแม่งมันมันมันจ้องจะทำลายเตียงกูอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กระชาไปไป
มันไงรวดเร็วมาก
อุ้ยอะไรวะ
เล่นจบตั้งแต่ไอ้คือไอ้นารูโตะค้างเนี่ยไอ้นา
Kutcha Kutcha โอเคเดี๋ยวมันบุกมากูก็บุกกลับแล้วมากูไม่สนแล้วไอ้เหี้ย
ฮะบุกมาบุกกลับไม่โกง
ไม่โกงไอ้เหี้ยมาเลย
<laughs> มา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 
กูกูชอบเหมือนกันมา
เป็นไงแก้เคล็ดมึงอะไอ้ อมเหรียญตั้งแต่เริ่มเกมเลยเว้ย
กูแก้เคส
มาแก้คงแก้เคล็ดเลยเราโอ้จบเลย
แก้เคสผิด ผิดโทษโทษ
นะครับจุ๊บจุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าคลิปนี้คงต้องจบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีสีแดงมันมายุ่งอะไรเนี่ย รู้สึกมันมาเยาะเย้ยแล้วอะไอ้มันมา
มัน ผิดสีหรือเปล่าวะ
ไม่มันมันมาเยาะเย้ยแล้วอะประมาณว่าฮ่าฮ่าฮ่า มึงตีกูได้เต็มที่เลยพวกกูพวกกูไม่มีวันตายเลยประมาณเนี้ย
โอเคเรา เราเรากูว่ากูบุกแล้ว Kutcha กูไม่สนแล้วสีแดงมาเอ้า
เออ เดี๋ยวสีแดงใช่ไหมได้ได้
แดงเหรอมึงอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
อ๋อสีแดง
ไอ คือไอคือไอพี่เสือทอมมี่มาอีกแล้ว
มึงอ่ะ อ่ะอุ้ย
อุ้ยไอ goodbye goodbye บ๊ายบาย
Kutcha
<laughs> โอ้ยแล้วดู fuck you โอ้ยเหี้ยไปเหมือนกัน โอ้ย แหละ
ไอ้เหี้ยเคสกู
มาโคงมาเคสอะไรไอ้มึงตอนนี้
อัดยกเลยตอน
ตอนนี้ครับผมต้องเด้งออกไปหน้า ต้องออกแล้วเข้าเซิร์ฟใหม่กันเลยทีเดียวเนี่ย
โอเคเดี๋ยวมา ต่อกันในเกมสองกับเคสใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ต่อ เนื้อผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะเปิด
โอเคครับเรามาต่อกันเลยครับจากคราวที่แล้วนี่ผมใช้เคสผิดนะฮะผม
แต่ผม
คือเคสของเราในรอบนี้ก็คือเราต้องอ่าวิ่งไปเรื่อยๆนะเป็นเคสของเรานะฮะ
โอ้โห ไม่ต้องเลยครับตะกี้คอคูเคสเลยครับ เฮ้ยไอ้นี่ไงคือคุณคือคุณมาดูตรงนี้
ไหนวะ
ผมเจอบุคคลคนคนนี้ครับผมที่เป็น skin คนนี้ครับคนนี้นี่เป็นแบบว่าคือ skin นี้ครับ skin นี้เป็นแบบของคนเปิดเซิร์ฟไปนะครับ
ไหนวะเนี่ยเหรอ
เออครับผมคือเขามี channel เป็นของตัวเองด้วยดังดังมากด้วยนะผมเป็นคนเยอรมันนะฮะเซิร์ฟเยอรมัน
เยอรมัน
เฮ้ยสุดยอดนะผม
เยอรมันเย็ดเป็ดปะ
ชายเย็ดทุย
<laughs> โอเคนะวันนี้อยู่ด่านคิวเวิลด์นะฮะเป็นด่านแรกที่ผมเคย
โอ้ด่านนี้ เฮ้ยใช่
เป็นด่านแรกที่ผมได้เข้ามาเล่นในอันนี้นะฮะเป็น part แรกเลย
เออครับผม เป็น part แรกเลยนะครับ
จำได้เลยเนี่ย
กอม
ตอนนั้นรู้สึกว่ากระชาจะสอนกูเล่นด้วยนะ
ใช่ผมสอนสอนเล่นเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเหล็กผมจำได้ว่าเหล็กมันอยู่ตรงนู้นใช่ป่ะ
โอเค ใช่ใช่
แป๊บนึง
แล้วผมไปแล้วกระชากูกูมือไวกว่าไอ้เหี้ยเกือบตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ ไอเร็วเหรอไอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เกือบตกไอ้ห่าน
แม่งโคตรน่ากลัวเลยอะ
โอเคมาแล้วเก็บแล้วอู้
โอ้ยไอเดี๋ยวใจเย็น ชิบหายแม่งโคตรเร็วเลย
คุณเร็วกว่า Kutcha ต่อต่อบล็อกไปกลางเลยต่อบล็อกไปกลาง
ไปกลาง แป๊บนึงผมไปกลางไม่ได้ผมขอคุมเตียงก่อน
ไปคุมเตียงไปกินยาคุมก่อนเร็วตอนนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวท้อง
โอเคเดี๋ยวผมได้เดี๋ยวผมแลกดาบแป๊บนะฮะ ชึบฮึบฮึบโอเคเดี๋ยวแลกดาบก่อน
ผมเออผม
ทำการแลกดาบดาบระดับสามอ่าโอเค
อ่ะคุณได้ดาบระดับสามไหมเหรอ
ดาบดาบไอ้นี่ไม่หมายถึงว่าดาบไอ้นี่
ดาบสามัญ
ดาบเลเวลสามไม่ดาบที่มันใช้เนี่ยแลกสามอ่ะ
อ๋อของผมได้แค่แรกหนึ่งอยู่เลยว่ะ
โอเค
ส่วนทองแดงเพื่อนเพื่อนกูก็แยกแยกกูเก็บอยู่เลยเนี่ย
Kutcha มันต่อไปแล้ว Kutcha เราเราต้องไปช่วยมันต่อเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวของผมไปต่อต่อยังไม่ได้ครับผม แป๊บนึงของผมจะต้อง
ยากบล็อก
ซื้อของก่อน
อะไรเนี่ย
เออไม่เอาไม่เอาของผมต้องซื้อบล็อกก่อนเนี่ยแล้วก็ซื้ออาหารเนี่ย อ่าหก แล้วก็ซื้อบล็อกเฮ้ยบังครับผม
อะไรล่ะ อย่าอย่ามึงอะมึงอะอะไรอุ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้ผมมาช่วยละ อ้าวไอ้คุณฆ่าเขาได้เหรอ
ไม่ได้ฆ่าได้
เฮ้ยเดี๋ยว ผมรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ไม่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ลางสังหรณ์รู้สึกว่าได้ยินเสียงเตียงเขาระเบิดก็เหมือนเตียงเราระเบิดเลยครับ
เสียงเสียงเสียงมันเสียงยังไงวะ
เสียงก็ตุ้ม
ตุ้ม
ตะเกียตุ้ม
เฮียแม่งใครตีกองยาวไอ้ห่า
แล้วก็แบบ เสียงเสียงจะออกหลอนๆหน่อยเนาะ ผมนี่
โอเค Kutcha เดี๋ยวเอ้ย Kutcha เราได้ดาบดาบเหล็กแล้ว Kutcha
เฮ้ยเฮ้ยไอไอไอตอนตอนตอนนี้มันครบมันครบชุดแล้ว
Kutcha
ครับผม
เดี๋ยวผมผมผมเก็บไอ้นี่ไปแล้วผมเก็บไปให้คุณแล้ว
โอเคดีมาก
เก็บเก็บเก็บทองมาให้แล้วโอเคเร็ว
เฮ้ยมึง
เร็ว
ไหนไหนไหนครับผม
เดี๋ยวผมแลกดาบเหล็กให้โอเค
โอเคเดี๋ยวผม
แลกแลกอาหารให้ผมหน่อย Kutcha แลกอาหารหน่อย
ได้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 
ดาบดาบเหล็กโอเคดาบเหล็กไอ้เหี้ยใช้ห้าไอ้สัตว์
อาหารใช่ไหม
Kutcha
อ่ะดาบ
ไม่ได้วะเราเราขาดอีกสองกูดูมาผิด
ชิบหาย โอเคงั้นไม่เป็นไรเอาดาบเอาดาบบ้าอะไรมาก็ได้มาให้กูเถอะ
ไม่มีวะ
เอาชิบหาย
โอเคแลกแลกอาหารมาให้ผมหน่อย
อาหารเหรออาหารผมแลกไหมคุณละ
ไหนวะ
อ่ะ อ่ะไปเอาไปเอาไปฆ่าแปปเปิลนู่นนู่นนู่นตกไปตรงด้านล่างแล้ว
ไหนวะ โอ้ชิบหายโหดอือหือแล้วดูแม่งเข้าตัวกู ไอ้เหี้ยเราเอาของทิ้งแม่งก็ได้ฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเก็บมาให้ใหม่ Kutcha ไม่ต้องเสียใจ
โอเคโอเคครับผม ตะกี้กูเสียใจมากเลยไอ้ตะกี้กูไม่ได้
อุ้ย Kutcha ลืมลืมแลกเกาะมีเกาะยังวะ
<laughs> ฮะไม่มีไม่มี มีแต่เกาะอกอะทุย เฮ้ยเฮ้ยไอ้มันมาแล้วมันมาละ ไอ้บ้าเอ้ย
หวังดูด้วยดาบกูดาบอะไร Kutcha
เฮ้ยไอ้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  มันมันขุดไปแล้วนั่นไงเตียงกู
ชิบหาย
ทีมกูก็ไม่ดูอะไรเลยครับพูดจริง
อู้ มึงช่วยอะไรกูมั่งเนี่ย
ขอบคุณมากครับผม นี่กูล่มมากี่รอบครับเนี่ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมแลกชุดก่อนนะฮะ
โอ้ my heart will go on เลย
โอเคคชาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบุกแล้ว
ไอ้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 
บุกมากแล้วมึงบุกกูเหรอ
คุณ
มึงคิดว่ามึงบุกกูได้เหรอ
คุณไม่เอาเกาะอะไรให้มึง
ห่วย คชา
ครับผม
คชาคชาโอเคเอาเอาดาบไปคชา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไหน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 
เอามาเอาดาบผมมา
เฮ้ยดาบดาบดาบเหล็กเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
กำ
ดาบทองเวลสาม
ทำไมเธอตอบแทนฉันด้วยความเสียใจ
เฮ้ยฟ้ามาฟ้ามาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วคชาอ่าตายไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตายไปแล้วเหรอ
ตายแล้วกูฟันแล้ว
โอเคโอเค
ฟันฟันลิปดอไทม์นะฮะ
อืม
นะ
แล้วเกาะของเราเลเวลสองโอเคก็ก็ยังโอเคครับผม
อ่ะ
เฮ้ยไอ้จัง เราบุกตรงไหนก่อนดีครับ
อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันคชา
กูอยากจะบุกฟ้ามากเลยแต่กูบุกไม่ได้ครับ เฮ้ยบุกเหลืองบุกเหลืองเว้ย ตอนนี้มันกำลัง
ตอนนี้ตอนนี้กูสไววอลแล้ว
เหี้ยไอ้ไอ้หลังหลังหลังดูหลังให้กูด้วยอีกีด กูตายเลย
ตายแล้วเหรอ
เออ
ไม
กูบอกให้มึง่ดูหลังให้กูด้วย
ดูอะไรมึงมันนั่งสไววอลอยู่
เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว map แล้ว map หายไปไหนอะไอ้
ไม่รู้เหมือนกันดูดูผมไว้จับตาดูผมไว้
เฮ้ย กูดูกูดูใครไม่ได้เลยวะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
นี่คชาดูผมไว้ผมจะชนะ
โอเคนี่โอเคดูแล้วดูแล้ว
ผมจะชิงแชมป์เอาเงินกับ
ทุยเหลือสีเขียวเลยคนเดียวจะมาชนะได้ไงครับเฮ้ยไอ้ ตุ่ม
อ่ะ
โหมึงเจอธนูแน่ตุบ
อ่ะมึงจะอะไรล่ะ
ตุบตุบตุบ หายเลยไอ้เหี้ย หายเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันในเกมที่สาม
เฮ้ยอ่ะ
โอเคนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะกราบสวัสดีทำไมมาต่อกันเลยดีกว่านะฮะโอเค
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เร็วเร็วเร็วรีบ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 เลือกสีก่อน
เอาสีอะไรสีเขียวเต็มไอ้เหี้ยคชา
เอางั้นเอาสีเหลืองสีเหลือง
เหลืองสีเหลืองไม่เอาสีสีสีเอาสีบูดีกว่าสีเขียวเอาสีน้ำเงิน
บูบูบู โอเคโอเคน้ำเงินได้แล้ว
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เอาแล้วเอาแล้ว
เย้โอเคนะเลือกจากสีเขียวเราไม่เอาสีเขียวนี่มันเป็นสีไม่เป็นมงคลนะฮะ
ครับผมเฮงซวยมากเล่นมาสามรอบแพ้สามรอบเลยนะ
โอเคนะครับ
หน้าตาดีเลยนะ
กันในเซิร์ฟไชน่านะฮะใช้ที่หน้า
อืมใส่ทุย
นะ โอเค วันนี้เราจะไม่แพ้ครับผมขอสัญญานะชูสามนิ้วด้วย
ครับผม คือเราจะทำตามสัญญานะผมขอเวลาอีกไม่นานนะผมแล้วแผ่นดินที่งดงาม
เนี่ย ปี
ทุย นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราชูสามนิ้วด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่าข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ พอละ
พอแล้ว เลิกเลิกเลิกนี่กูเล่นอะไรวะเนี่ย
ต่อบล็อกเลยคชาต่อบล็อกต่อบล็อกไป
ไอ้กู กูไม่มีครับ ของผมหายเดี๋ยวผมต้องรอเพื่อนต่ออย่างเดียวเลยวะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต่อเดี๋ยวผมต่อคชาไปเก็บบล็อกมาเดี๋ยวผมต่อไป
โอเคโอเค เดี๋ยวผมผมกำลัง กำลังรอเก็บ brick อยู่ เฮ้ยมันแย่ง brick ผมอะ
โอเคไปเร็ว
โอเคโอเค
เร็วอุ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
แม่งไปกันแล้วว่ะเฮ้ยเอา
เฮ้ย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 มันไปมันไปกันหมดแล้วไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิบหายแล้วคชาคุณจะทันไหมเนี่ย ตอบหาอยู่เฮีย
ทันอยู่ทันอยู่ แต่แต่แต่คุณอาจจะปะปะกับเขาเลยอะดิ
คชาคชาดูดูหลังให้ผมหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมคือคุณคือคุณไม่ต้องห่วงว่าหลังคุณจะมีอะไร
ถึงยังวะไม่ใช่ไม่มีคนตกไปแล้วเฮีย อุ้ยแม่งสีเหลืองถึงแล้วว่ะ
มา ถึงแล้วเหรอเดี๋ยวไม่ต้องห่วงผมเดี๋ยวผมเอาดาบมาละ ไอ้รีบ เอาชิบหาย ตอนนี้ผมหิวข้าวอ่ะ
หิวคงหิวข้าวเลยกูต่ออยู่ Kutcha เร็วเลย
เฮ้ยไอ้เร็ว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 
อุ้ยเหี้ยชิบหายละ
เร็ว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 ไอ้เร็วเร็วเร็วกรีดกรีดโอเค
โอเค Kutcha Kutcha เก็บเก็บเก็บทองเผื่ออะไรกูด้วย
โอเค ได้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 
โอเคเราเราเราคุมเราคุมแม่งเลยนะ
เออเราคุมแล้วเราคุมแล้ว
ชิบหายแล้ว Kutcha บล็อกกูไม่มีกูจะมาคุม
คุมมันมันมีมีการมาคุมด้วยเหรอ
มา
เฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองสีเหลือง
อย่าคุมแม่งอุ้ยเหี้ย
อุ้ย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 
เอาเปล่า
จะเอาไหมเอาเหรอ
เอาเปล่าเอาเปล่าเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงมาแดงมากูกูกลับบ้านแล้วบ๊ายบายกูกลับบ้าน
เป็นกูไม่ตายหรอก
เฮ้ยไอ้มึงกลับบ้านดิ
มีดาบไหมล่ะ Kutcha ส่งมาให้ผมดิ
ฮะผมมีผมมีเล่มเดียวอะ
ชิบหายละ
แป๊บนึง เพราะตอนนี้เรายังสู้อะไรเขาไม่ได้
อู้ อู้ อู้กลับแล้ว
อะไร เขาต้องกลับดิ
ตั้งตัวแป๊บ กลับมาตั้งตัวก่อน
เราผมกลับมาตั้งตัวตั้งใจ
เออโอเค
ทำดีเพื่อสังคม ตอนนี้มันปะกันอยู่ตรงกลางครับมันอมันอซีกันอยู่อะ
เอาเราก็ไปถึงตรงกลางแล้ว Kutcha ไม่ต้องห่วง โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทองมีอยู่สองก้อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสี กูว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปคุมคุมเตียงก่อนละคือไอ้บ้าพวกนี้แม่งมามาแล้วครับ
มาแล้วเหรอมันจะไวอะไรปานนั้นปะ
ใช่มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ววะ Kutcha มาแล้วคุมคุมด้วย Kutcha
เฮ้ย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 สีเขียวมาสีเขียวมาโอเค เกือบแตกเกือบแตก
อ่ะอะไรมึงอะอะไรอะ โอเคนะฮะแลกชุดแป๊บ อืม โอเคครับ มา
อือหือแป๊บนึง
แลกแลกของกินแป๊บนะฮะ
ไปเอาของก่อนคือเพื่อนเรา
เออ
เก็บไม่ดูอะไรเลยครับ
ทำไมมันทำอะไร
ฮะเพื่อนเราเก็บของอย่างเดียวไม่ได้ดูทางให้กูเลย
โอเค Kutcha โอเค Kutcha ตรงตรงกลางโล่งแล้วเดี๋ยวผมไปบุกก่อน
ลงเหรอ
กลางโล่งแล้ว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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องคุมต้องคุมเตียงก่อนเว้ย
มันโล่งแล้วมามา มา ใครก็เข้ามาเหอะมาไอ้เหี้ยมามาดิ
ไว้ไอ้
มาดิเอาป่ะ
เอาเอาเอา
เอาไหมไอ้เหี้ยมาดิ
เอา
อุ้ยชิบหาย Kutcha เขียวมาเขียวมาโอ้ยตก
เรียบร้อยใช่ไหม
เฮ้ยเราจะสปาวได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
โอเค พี่พี่ตูดได้กล่าวไว้นะฮะ
ใช่ผมพี่ตูด
เดี๋ยวกูกูกลับไปเอาของแป๊บไอ้เหี้ยเขียวมาเขียวอมาเขียวอมาเขียวมันอมาอู้มามาดิมือต่อมือไอ้เหี้ยมามาดิมือต่อมือไอ้สัตว์
มือ มือต่อมือเนี่ยนะ
มาฝ่ามือพิฆาตเอาไงมะกูมีฝ่าอ้าว
ไม่ต้องมาฮือเลย
ไปแล้ว
อมเหรียญอีกแล้วเหรอ
อมเหรียญแล้ว มีใครเก็บแร่อะไรไหมมีทองอยู่หนึ่งไอ้เหี้ยมาทำอะไรเนี่ยเก็บไว้
อ๋ออ๋ออันนั้นของผมเอง ผมมีน้ำใจนะนั่นน่ะมีน้ำ
อุ้ยเหี้ยไม่โดนตบกลับแล้ว Kutcha
เฮ้ยสีแดงสีแดงมันมาบุก
พอพอจะมีเหล็กไหม Kutcha
ไม่มีไอ้
ชิบหายแล้วเอาไงดีเนี่ย อืม มีเหล็กอยู่หนึ่งก้อนละ
เฮ้ยไอ้ผมบุกยึดตรงกลางแล้วนะโอ้ชิบหายไอ้มันมีมันมีธนูด้วย
Kutcha Kutcha เก็บเก็บทองมาเก็บทองมา
มาโกงมาเก็บอะไรไอ้ไม่มีเลย
รอไปรอไปแล้วบุกไปบุกไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บของช่วยไป ผมเก็บของไปช่วย รอแป๊บไปรอแป๊บรอแป๊บ
แป๊บนึงสีเหลืองสีเหลือง
อี
ผมบุกเหลืองเลยอะ
มาแล้ว ฮะบุกเลยเหรอบุกเอาอาจจะแต่วัยรุ่นใจร้อนนะผม
อุ้ยชิบหายกูตก
Kutcha
ผมเจอเคโรโลตบแม่ง
เฮโลโอบอบเนี่ย
เออเจอเคโรโลตบแม่งตายเลย
ปวดโลกเลยเดียวตอนนี้
เออกระบวนการอบปวดโลกกูนี่ชิบหายเลย
นะโอเคเดี๋ยวผมผมว่าผมได้ของที่ต้องการแล้ว
โอเค
อ่าแลกของแป๊บนะฮะเราแลกเป็นดาบนะฮะดาบต้องมาก่อน อ่ะโอเคแล้วก็รู้สึกว่ามีเหล็กอยู่สองนะฮะแลกอะไรได้มั่งวะ
อืม
เราต้องการเหล็กเจ็ดนะครับผมขาดอีกห้านะฮะโอเค
อืม
นี่มีอะไรวะเนี่ย ชิบหายครับ
อะไร
<laughs> อุ้ยตกใจเห็นหน้า
อะไรครับ ตกใจโปรโตไทป์
ตกใจมองหน้ามึงเนี่ย
เฮียมีคนเอาทองกูไป
แม่งแคสกับมึงนานๆจะมีคนจิ้นงูไหมเนี่ย
ฮะ
ผมไม่มีหรอก
แม่งตอนนี้มีคนเอาทองกูไปไอ้
อ่าดีแล้ว Kutcha เอาไปเถอะ
ห่านอะไรไอ้รู้ไหมกูกูจะได้มาก้อนหนึ่งน้ำตากูแทบเล็ดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ลบไปของกู
ก้อนอิฐหนู บอบอไม่หลบไม่หลบไม่หลบ
อืม ผมจะซัดหน้ามันนะฮะผม
อ่ะกูกูเก็บทองให้มึงอะแต่มึงแต่มึงอย่าวิ่งไปตายนะเว้ยผมผมแล้วอารมณ์เสียมากเลย
โอเค ไม่มีเหล็ก เหล็กป่ะผมขาดอีกเหล็กอีกสองก้อนเท่านั้นน่ะ
ฮะเหล็กอีกสองก้อนอ่ามาเอามาเอาอันนี้สองก้อนสุดท้ายกูเลยกูยังไม่ได้อะไรเลยไอ้
อ่า มา Kutcha thank you I'm fine โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว I'm fine thank you and you นะฮะ
โอเค
อ่าโอเค
กูคือกูไม่ให้ทองมึงละ เดี๋ยวเอาทองพวกมึงพวกมึงแม่งก็วิ่งไปตรงกลางแล้วก็ไปตาย
โอเคเดี๋ยวผม
ให้ตายเถอะ
การแลกอ่าแลกเป็นโอ้ยที่นี่มันต้องใช้เหล็กนี่หว่าโอเคเราแลกเป็นไอ้นี้กัน
เฮ้ย จู่ๆผม
นะแล้วก็ทำการแลก อืมชุดนะฮะ อ่าหนึ่ง
อืม
สอง สาม
อู้มีของเอนเดอร์อยู่ข้างบนด้วยเหรอ
โอเค อ่าโอเค นะฮะตอนนี้ก็แลกบล็อกก่อนนะฮะ
เยี่ยม
อ่าเอาไปเอาไปแม่งชุดเลย
แลกอาหารด้วยนะ
อ่า โอเคนะแล้วก็ แลกที่ขุดนะฮะที่ขุด pickaxe เรา
อืม
อ่ะโอเคแลกเป็นอันนี้ที่นี่เลยกัน
แลก pickaxe นะฮะ
pickaxe pickaxe นะฮะโอเคแลกเป็นอันนี้เลยกันนะฮะโอเคแล้วก็มีอาหาร
เดี๋ยวเก็บทองแดงไว้ให้เพื่อนด้วยนะครับผม
มีอะไรครบแล้วตอนนี้เหลือแค่เราจะบุกตอนไหนแค่นั้นแหละ จะบุกเลยไหมบุกเลยก็บอก
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปพร้อมกันไอ้เดี๋ยวตอนนี้ผมขอแลก แลกเกาะก่อน
โอเคเดี๋ยวผมทำการทำไอ้นี้ก่อนแล้วกันนะ
โอเค แล้วผมก็จะฝากทองไว้ที่เพื่อนฝากไว้ในกายเธอ
อ่า ฝากเอาไว้ในก้นเธอ
เฮ้ยกู กูไม่ฝากแล้ว
นะ <laughs> กลัวโดใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำชุดก่อนดีกว่า
ชิบหายละ โอเคนะ
แล้วถอดชุดเก่าเก็บเอาไว้โอเค
ปึ๊บเฮ้ยรู้สึกเป็นไงล่ะผมบอกแล้วอยู่สีฟ้านี่ดวงจะดี
เออเริ่มดีขึ้นเลย
เชื่อเชื่อหมอยัง
ฮะฮะ แป๊บนึงผมแลกธนูก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหกูได้ธนูแล้วไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีธนูแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัดชัด
แต่ว่ามันเป็นธนูกากๆนะฮะ
ๆอ๋อ ดอกอะลูกดอกอะ
นะลูกลูกดอกผมก็ซื้อได้
โอเค ไปเลยลูกยิง
เพราะฉะนั้นผมจะไปเพราะฉะนั้นผมจะไปอะไรกับมันเยอะไม่ได้เพราะถ้าผมตายปุ๊บผมจะเสียธนูเลย โอเคผมฝากทองทองแดงไว้ในก้นเธอแล้วกันโอเค
อุ้ยชิบหายเกือบเกือบตายเกือบตายเย้ย
ไม่เป็นไรไอ้มึงยังไม่ตาย
จิตแม่
ยังหายใจอยู่
ฉันยังไม่ตายกูยังคงหายใจ
อย่างนั้นแหละ เออนี่เหมือนมันมัน part มัน part แรกที่ผมเล่นของผมก็ทำอย่างเงี้ยเฮ้ยเอ้ยมาแล้วเว้ย
มามา
อ๋อนี่เพื่อนกูนี่ว่า
อืมแลกกินอาหารแป๊บ
โอ้แม่ง เพื่อนเราแม่งโคตรโฉดอะ
ทำไมอะ
แม่งวิ่งแม่งวิ่งไปบุกแต่แม่งอมเหรียญกลับบ้านเลยครับ
<laughs> โอ้โหแสดงว่าเขาไปคาบเงินมานะ
ใช่ครับผม
เรียกว่าตัวเงินตัวทองของเราเนี่ย
ของผมยิงยิงยิงมั่วเลยเพราะตอนนี้เห็นมันสู้กันอยู่แล้วก็ใส่ไปเลย
โอเค ปึ๊บไปแล้วไปแล้ววิ่งมาแล้วครับมา โอ้ยดูธนูธนูปักปักขากู
เอ้ยไอ้ ไอ้รีบสร้างทางเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
ผมกัน
โอ้ยไอ้หัวมึงบัง <laughs> หัวมึงบัง
หัวหรือผัว
เออผัวทุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเฮียโดนยิงคชายิงดิ
ฮะไหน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  เดี๋ยวได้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 อุ้ยอุ้ยไอ้มัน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 บังอะผมมองไม่เห็นเลยอะ
หายละถ้าของกูตกไปทีนี้กูกูแย่เลยนะ
กูกูไม่แย่ก่อนละไอ้กูมีธนูด้วย
อ่านะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะสร้างยังไง
วิเฮียบล็อกหมดแล้ว Kutcha โอเคเราเราบุกกลางเลยแล้วกันไหนบล็อกกูก็หมดแล้ว
นี
มา Kutcha Kutcha เอาบล็อกมาให้ผมด้วยมาเดี๋ยวผม
่
สีแดงมาแดงมาแดงมาวะมาดิ
แป๊บแป๊บนึงไอ้
เอาละเอาไงละเอาไงละเอาไงเอาไงไอ้เหี้ยมา Kutcha มา Kutcha ตอนนี้ไม่ไงกับฮังเกอร์เกมไอ้สัตว์
ไอ้แป๊บนึงกูกู
มาเลย
กูสร้างป้อมปราการโบราณก่อน
อ๋อ พวกเดียวกันนี่ว่าสีฟ้าลืมไปนะฮะ ขอ
แหม
โคตร
เฮ้ยเฮ้ยสีสีฟ้าบุกบุกยึดได้แล้วเหรอ อุ้ยจีจีเลยอะ อุ้ยอุ้ย มีทองไหมมีทองไหมไม่มีว่ะไอ้
เอาทำการตัดทางพวกมันก่อนแล้วกันนะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดตัดทางก่อนดีกว่า
นี่สีอะไรวะ นี่พวกเขียวนะฮะตัดทางแม่งเลยนะฮะ มา Kutcha มีไฟชงไฟแช็กอะไรแลกมาไหม
ไม่มีครับ เพราะตอนนี้ผมตัดตัดตัดทางอย่างเดียวเลยอุ้ยทองได้มาก้อนหนึ่ง
มีสองก้อนแล้วครับตอนนี้อ่าสีฟ้าเอ้ยสีแดงครับผมสีแดง
แล้วผมยิงมันก่อน ไอไอไอตัวสีแดงที่มันมันอยู่บนหัวเนี่ยผมรำคาญมากโอ้โหโดนยิง
สีเหลืองก็
ไผยิง
มันมีธนูด้วยเหรอวะ
ครับผมมันมันยิง
มันเนี่ย Kutcha แดงๆเนี่ยไอแดง
เฮ้ยไม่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 ไอไอไอตัวสี ไอตัวสีเหลืองมันยิงมันยิงผมอะ
สีเหลืองสีแดง
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองแม่งมีธนูเว้ย
ตอนนี้กูไม่มีบล็อกไงกูต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพื่ออยากได้บล็อกกูอยากได้บล็อก
ฮะ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่าง
ฉันต้องจะ
อ่ะอ่ะจะเอาจะเอาบล็อกไหมผมมีผมมี
ผมมีแล้วไม่ต้องแล้วผมขุดมาใช้
โอเคโอเค แป๊บนึงผมเซ็งกับไอ้สีแดงนี่มากเลยแม่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตีกูสีเขียวมาสีเขียวมาเฮ้ยไออยู่ฐานไหม
นะ
ไอ้คุณอยู่ฐานไหมเร็ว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 มันมันจะเข้าฐานกูแล้ว
ไม่ไม่ได้อยู่เฮีย
ชิบหายละ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเพื่อนเราอยู่ปะ
เฮ้ย ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่
เสียนะสีเขียว
เออ ไม่ไม่เป็นไรตายหาละ
ยัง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 ตายแล้วตายแล้ว อ่าไอเขียวโหเฮียเขียวนี่มาเขียว
โอ้โห ผมนี่เปลี่ยนชุดเลยอะแป๊บหนึ่ง
เขียว skeleton เหรอมันงะมันงาน skeleton เหรอโอ้ยไอเฮียจ้า กูตก
ละ ละก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยเก็บแร่มาให้ด้วยเก็บมาไหม
ฮะ ฮะผมอ่ะคือคือผมมีชุดเลเวลสองอยู่คุณคุณใส่ไปได้ผมจ่าย
โอเคเก็บเก็บอะไรมาไหมเก็บทองพวก
อ่ะผมผมมีเหล็กให้คุณด้วย
เยสขอบคุณมาก
แล้วก็ผมมีทองให้คุณอีกสามอันเพราะว่าอ่าอีกอีกห้าอันนั้นผมจะ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้
โอเคโอเค
โอเค
จะเอาไปแลกอ่าโอเคเดี๋ยวผมเอาทำการ แลกแลกอาหารกับบล็อกก่อน ไงผมบอกกันว่าอยู่กับผมนี่นะฮะไม่ต้องห่วง
มันมีแต่เจ๊งจะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งใช่ไหมอยู่กับคุณ
ใช่ใช่ถูก
ใช่ใช่
<laughs> โอเคเดี๋ยวก็
เฮ้ยไอ้คุณเอาดาบคุณเอาดาบดาบเวลสองผมไหม ผมให้
เนี่ยผมผมมีเอ้าเอาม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 า
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไว้ในเก็บ
เอาไว้เก็บ
เก็บเอาไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วละแพ้
ไปเจอแล้วรักแร้
ความปนแปดทุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะร้องมันเพลงเพลงเลย เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นแพงเลยนะ ร้องเป็นแพงร้องไงวะ
โอ้แม่งมันยิงกูไอ้
มาเข้ามาเข้ามา
ผมนี่หนีโอ้โหเกือบไปแล้ว
ยิงมันจากสีอะไรวะ
ต่อทางนี่ไอ้
มันยิงสีอะไรวะ
โอ้โหไอ้สีเหลืองมันยิงมาเว้ย เดี๋ยวได้สีเหลืองได้มึงมีคนน้อยแล้วดันแล้วดันซ่า
เฮียข้างบนนี่สีอะไรวะ
ผมจะจัดคุณก่อนเลยเฮ้ยหลัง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 
อุ้ยเหี้ยคชาคชายิงยิง
อุ้ยอุ้ยหายใจแทบไม่ทันโอ้โอ้โอ้ไอ้กูไปแล้ว
อ่ะ คชาคชาแม่งแรงเกินเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง
เว้ย
พลัง Attack Power แม่งยิงกูเลย
แม่งจะกับ Attack on Titan เนี่ยฮะ นี่ไททันยิงธนูเว้ยเนี่ยแม่งยังแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงมึงก่อน ผมนี่ยิงไกลเลยยิงอีกนัดหนึ่งเลยแม่งหลบได้ทุกนัด
อ่ะ
บ้านแกเป็น The Matrix โอ้ เอาเหรอเอาดิ นะ
โอเคเดี๋ยวผมเก็บเก็บทองไว้
เยี่ยมตกไปแล้ว E E G G เว้ยเฮ้ยสีเขียวสีเขียวบุกมาสีเขียวบุกมา
นี่ อุ้ยชิบหายรู้ลืมอะไรสัตว์
ลืมแล้วครับ ลืมไปเลยว่าเคยมีคาบ
โอเคเดี๋ยวผมไปทำการ ว่าลืมอะไรลืมลืมแรกนี่ไง pickaxe
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมัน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 สร้างทางไว้อะผมนี่เซ็งเลย
นะสร้างทางไงวะ
มันมัน อุด อุดตันน่ะ มันเป็นไขมันน่ะ
อะไรวะ
มันอุดตันกูอะ
คาชาหลบหลบหลบ อุ้ยชิบหายคาชา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ อยากเจอใช่ไหมได้ครับผมมามาบวกกันดาบ ดาบกูอัพมาละ เอาดิ
มาดาบคาชาแม่งโหด โอ๊ย
มึง
ไม่กูอีกแล้วเหรอ
มึงกรีดอะไรครับ
กูตก
อ่ะยินดีด้วยยินดีด้วย จี จี ครับ จี จี เฮ้ยมึงเก็บเก็บทองเหรอฮะ โอ้มีการโปรยทิ้งโปรยทองทิ้งแหมไม่เห็นคุณค่าของดาบมานี่ อ่ะอ่ะเอาเอาเหรอครับเอาเหรอ
มันโชว์รวยไงผมก็บอกอยู่
ดาบ ดาบดาบผมแรงกว่าอ่ะตกลงไปครับผมตกลงไปแล้วนะ จี จี ครับผม
บอกกันว่ามันโชว์รวยไง
ฮะโชว์รวย
เออไม่ใช่โชว์ไอ้นั่นนะ
แล้วโชยโลล่ะ
อย่าอย่าฟังผิด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอไอนี่ใครใครมันมาทำลายเลยครับเนี่ย
เออนะ โอเค
โอเคไอผมบุกยึดตรงกลางแล้วนะมาเร็วมาเร็ว
อ่าคาชาไม่โหด
ตื้อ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  ตื้อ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 
part นี้จะเป็นอะไรที่พิเศษฮะเนื่องจากว่าไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปสวนสยามอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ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 ชิบหายแล้วอู้อู้อู้ ไอมาช่วยกูก่อนแล้วโอ้
ฮะ ช่วยไม่ช่วยไม่ทันแล้ว
ผมนี่กระโดด ผมนี่กระโดดเป็นยอกบล็อกเลยอุ้ยบล็อกบล็อกแล้วบล็อกบล็อกคือบล็อกบล็อกเลย
ยกบล็อก บล็อก
รู้นี่กูน่าจะซื้อยามานะเนี่ยโอ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงกูไอ้สองนั่นไงกูว่าละ
อาชาบอกกูนี่เซ็งเลย
เออกูนี่เซ็งเลยครับมันบุกยึดตรงกลางเลยนะครับ ก็ให้คุณรีบวิ่งไปเอาเนี่ยรีบรีบวิ่งไปยึดครับผมตอนนี้ยังทันอยู่
มันโล่งเหรอ
มันโล่งครับคือผมไปคนเดียวแล้วมันไม่มีใครไปด้วย
อ๋อเอาแล้วแล้วตัวอะไรวะ
ฮะโดนธนูครับผมโดนธนูแบบ
อ่า
คุณเคยดูหนังเรื่องสามร้อยไหม
อุ้ยโอ้โห
นั่นแหละ โดนโดนธนูขนาดนั้นเลยกูนี่อมเหรียญเลย This is Spartan น่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเปล่า เฮ้ยโล่งแล้ววะไอ้เหี้ยโล่งใครบอกว่าโล่งไอ้ห่าน ยิงไม่โดนกูหรอกไอ้สัสอู้กาก
เออไอ้มึงจัดการตัวธนูให้ผมด้วยผมนี่โคตรเซ็งเลย
ยิงธนูกูไม่มีธนูไง
ไม่ไม่ไม่จัดการในตัวธนูไงครับก็คุณก็แบบ ใส่กับมันเลย
เฮ้ยมันยิงมันยิงโดนกูได้ไงวะ
หืม มันโหด
ชิบหายแล้วมันยิงโดนกูอะ
ก็ จี จี ครับผมก็ จี จี เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอธนูกูก่อน
ชิบหายแล้ว Kutcha
ครับผม
ไอ้กูจะหมดอยู่แล้ว
จะหมดอะไร
หลอดความชีวิตกูนี่แบบจะหมดอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอึดละ
อ่า อาจารย์ชานะฮะ
มาชงมาชาเลยครับอมเหรียญมาเลย
ชา อาจารย์ชานมเย็นนะ
เวียนหัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากูนี่ปวดหัวเลยมา Kutcha มาเร็วลงลงแล้วลงแล้วมันมันลงไปแล้ว
มันมันลงมาโล่งอะไรไอ้ตอนนี้กูยังไม่พร้อม
ธนูธนูไม่อยู่แล้ว Kutcha
ธนูไม่อยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแลกของกินก่อน
ธนูมันไปแล้วเร็วเร็วเร็วก่อนที่มันจะมาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 ครับผมตอนนี้ผมทั้งทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่แค่สองอย่างนะไอ้
มีอะไรวะ
ของกูมีแค่เนื้อหมูกับดาบเนี่ย